ผมก็ทำข้าวสามสีสี่สายพันธุ์ชาวบ้านมาเห็นครับว่าเออข้าวอะไรล่ะสวยดีมันกินได้ด้วยเหรอมันจะอร่อยหรือเปล่าล่ะก็คงจะเปลี่ยนจากตนเองและก็ทำเพื่อจะให้ชาวบ้านได้ทำตาม พอดีทาง SCG อ่ะเขามีทางหนังสือมีทางโทรศัพท์มาเรียนเชิญเราเข้าอบรม แต่ก่อนนี่เราทานแปรรูปมาแล้วใช่ไหมเรามาเก็บมันจะเก็บไม่ได้นานพอดีเราไปอบรมมาเราก็มีแนวคิดจะมาอัดสูญญากาศเพราะว่าคุณค่าทางอาหารจะได้อยู่ได้นานแล้วก็เก็บไว้ได้นาน อาจารย์ท่านก็ให้แนวคิดของเราว่าจะสร้างสตอรี่ให้กับคนรู้จักทั่วๆไป สิ่งเล็กๆที่ผมทำนะอาจจะเปลี่ยนแปลงบ้านโนนพยมไปได้อีกไกลอีกเยอะด้วยครับผมผมเชื่อในตัวผมและผมเชื่อในทุกคนในบ้านโนนพยอม